แนวทางของเรานอกจากการรักษาโรคที่เข้ามาหาเราแล้วเนี่ยเราจะมีเชิงที่จะต้องป้องกันโรคซึ่งเป็นแนวทางที่สำคัญเพราะว่าการรักษามันบางครั้งมันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองเวลาและสิ้นเปลืองตัวคนไข้เอง แพทย์หญิงสุวรรณีรัตนชูวงศ์นะคะเป็นแพทย์รุ่นแรกของโรงพยาบาลพญาไทสามก็อยู่ในแผนกอายุรกรรมของโรงพยาบาลพญาไทสามถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีนะคะ อายุรศาสตร์นี่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์การรวบรวมความรู้ต่างๆซึ่งกว้างๆมารวบรวมแล้วมานั่งวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วก็มีแนวทางรักษาที่ชัดเจนนะคะ หมอคิดว่าคนไข้ที่มาหาเราควรจะต้องมีความไว้ใจเราเพราะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเขาไม่ไว้ใจเขาก็ไม่บอกดูแลคนไข้เหมือนญาติสักคนหนึ่งนะคะเราก็ต้องดูแลเขาตั้งแต่การวินิจฉัยที่แม่นยำรวดเร็วถูกต้อง ประหยัดค่าใช้จ่าย นะคะคนไข้รายนี้ก็เป็นคนไข้สูงอายุที่มีทั้งเบาหวานความดันไขมันเราดูแล้วเขามีไอเรื้อรังก็ฟิล์มเอ็กซเรย์ปรากฏว่าสงสัยไม่วัณโรคปอดก็จะเป็น ก้อนที่ปอดการรักษาวัณโรคเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีภาวะแทรกซ้อนคือเขาแพ้ยา พอทราบแนวทางเขาก็ดูแลทางด้านจิตใจคนไข้ที่บ้านนะคะในที่สุดเขาผ่านมาหมดก็ประทับใจนะว่าเขาได้รับการวินิจฉัยที่ตรงและไม่ต้องกินยาเยอะนี่ก็คือทุกคนก็ happy ญาติเขาก็ happy คนไข้ก็ happy หมอก็ชื่นใจ